อินทรีย์ 5และเวทนา 3 ภิกขุทั้งหลาย อินทรีย์ 5ประการนี้ 5ประการเป็นอย่างไร คือสุขินทรีย์ ทุกขินทรีย์ โสมนัสสินทรีย์ โทมนัสสินทรีย์ อุเปกขินทรีย์ ภิกขุทั้งหลาย ก็สุขินทรีย์เป็นอย่างไร ความสุขทางกาย ความสำราญทางกาย เวทนาอันเป็นสุขสำราญที่เกิดจากกายสัมผัส นี้เรียกว่าสุขินทรีย์ ภิกขุทั้งหลาย ก็ทุกขินทรีย์เป็นอย่างไร ความทุกข์ทางกาย ความไม่สำราญทางกาย เวทนาอันเป็นทุกข์ไม่สำราญที่เกิดจากกายสัมผัส นี้เรียกว่าทุกขินทรีย์ ภิกขุทั้งหลาย ก็โสมนัสสินทรีย์เป็นอย่างไร ความสุขทางใจ ความสำราญทางใจ เวทนาอันเป็นสุขสำราญที่เกิดจากมโนสัมผัส นี้เรียกว่าโสมนัสสินทรีย์ ภิกขุทั้งหลาย ก็โทมนัสสินทรีย์เป็นอย่างไร ความทุกข์ทางใจ ความไม่สำราญทางใจ เวทนาอันเป็นทุกข์ไม่สำราญที่เกิดจากมโนสัมผัส นี้เรียกว่าโทมนัสสินทรีย์ ภิกขุทั้งหลาย ก็อุเปกขินทรีย์เป็นอย่างไร เวทนาทางกายหรือทางใจ อันสำราญก็ไม่ใช่ ไม่สำราญก็ไม่ใช่ นี้เรียกว่าอุเปกขินทรีย์ ภิกขุทั้งหลาย ในอินทรีย์ 5ประการนั้น สุขินทรีย์และโสมนัสสินทรีย์ พึงเห็นว่าเป็นสุขเวทนา ภิกขุทั้งหลาย ในอินทรีย์ 5ประการนั้น ทุกขินทรีย์และโทมนัสสินทรีย์ พึงเห็นว่าเป็นทุกขเวทนา ภิกขุทั้งหลาย ในอินทรีย์ 5ประการนั้น อุเปกขินทรีย์ พึงเห็นว่าเป็นอทุกขมสุขเวทนา ภิกขุทั้งหลาย อินทรีย์มี 5ประการนี้ เป็น 5แล้วย่นเข้าเป็น 3 เป็น 3แล้วขยายออกเป็น 5ก็ได้ โดยปริยาย ด้วยอาการอย่างนี้